คำอุปมาเรื่องบุตรหายไป ลูกาบทที่ 15 ข้อ 25 ถึง 32 นี่เป็นเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับสิ่งที่สูญหาย ซึ่งพระเยซูทรงบอก ลูกชายคนเล็กได้รับมรดกของบิดา และเดินทางไปยังเมืองอันห่างไกล เขาใช้เงินทั้งหมดที่นั่น อย่างไรก็ตาม ผู้เป็นพ่อรอคอยลูกชายคนเล็กที่เนรคุณ และต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น เมื่อเขากลับมา พ่อวิ่งไปกอดเขา แต่งตัวเขาด้วยเสื้อผ้าที่ดีที่สุดของเขา เพื่อไม่ให้ใครมาวิพากษ์วิจารณ์เขา ใส่แหวนบนนิ้วของเขา และสวมรองเท้าของเขา บุตรคนเล็กกล่าวว่า ฉันทำบาปผิดต่อสวรรค์และต่อพ่อของฉันด้วย ต่อไปนี้ฉันไม่มีสิทธิ์ถูกเรียกว่าลูกของพ่อฉัน แต่พ่อก็พูดแบบนี้กับคนรับใช้ที่บ้าน จงเชือดลูกวัวอ้วนพีแล้วร่วมงานเลี้ยงกัน ในเวลานั้น หากวัวถูกฆ่าและมีงานเลี้ยง นั่นหมายความว่าทุกคนในหมู่บ้านจะได้รับเชิญและมีงานเลี้ยงใหญ่ขึ้น ตอนนี้พบลูกชายที่หายไปของเราแล้ว เป็นเรื่องปกติที่เราทุกคนควรจะมีความสุขและชื่นชมยินดีร่วมกันใช่ไหม แต่ท่ามกลางความสุขอันยิ่งใหญ่นี้ มีคนหนึ่งที่ไม่มีความสุขเลย เขาเป็นลูกชายคนโต ระหว่างทางกลับบ้านจากที่ทำงาน ลูกชายคนโตได้ยินเสียงดนตรีและการเต้นรำมาจากบ้าน เขาคงมีลางสังหรณ์ว่าน้องชายของเขากลับมาแล้ว เขาเห็นพ่อรอคอยน้องชายมานานแล้ว ดังนั้นเขาคงรู้ว่าพ่อจะให้อภัยเขา เราเดาว่าลูกชายคนโตไม่อยากกลับบ้านและเห็นสิ่งนั้น เขาโทรหาเอ็ด คนรับใช้และถามเอ็ดว่าเกิดอะไรขึ้น คนรับใช้รายงานว่า น้องชายกลับมาอย่างปลอดภัยและมีสุขภาพที่ดี และนายของเขาได้ฆ่าลูกวัวอ้วนพีแล้ว ลูกชายคนโตโกรธเรื่องนี้และไม่ยอมเข้างานเลี้ยง เมื่อผู้เป็นพ่อได้ยินเรื่องนี้ก็ออกมาข้างนอกและปลอบใจลูกชายคนโต ลูกชายคนโตคุยกับพ่อของเขา ตอนที่ฉันทำงานให้พ่อ เขาไม่เคยให้แพะฉันเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่เจ้า ลูกชายคนโตคุยกับพ่อของเขา ตอนที่ฉันทำงานให้พ่อ เขาไม่เคยให้แพะฉันเลยแม้แต่ตัวเดียว แต่เจ้าฆ่าลูกวัวเพื่อน้องชายของเจ้า ซึ่งเป็นผู้ทำลายทรัพย์สมบัติของบิดาเราจนหมด ลูกชายคนโตโกรธเพราะน้องชายของเขา แน่นอนว่าเขาได้รับมรดกของพ่อด้วย แต่เขาคงเกลียดน้องชายของเขา เพราะเขาใช้มรดกเดียวกันทั้งหมด และฆ่าลูกวัวตัวหนึ่ง และจัดงานเลี้ยงให้กับน้องชายของเขา ผู้เป็นพ่อคงจะเสียใจกับคำพูดของลูกชายคนโต ที่ไม่เข้าใจความรู้สึกของเขามากกว่า ตอนที่ลูกชายคนเล็กออกจากบ้าน หรือเมื่อเพื่อนบ้านวิพากษ์วิจารณ์เขา พ่อเรียกลูกชายคนโตของเขา เฮ้ เขาพูดแบบนี้ เหมือนกำลังเรียกลูกชายที่เขารักมาก ที่รักตั้งแต่วินาทีที่ฉันส่งต่อมรดก ทุกอย่างเกี่ยวกับฉันเป็นของคุณแล้ว และพ่อก็อธิบายให้ลูกชายคนโตฟังว่าทำไมพวกเขาถึงดีใจที่ลูกชายคนเล็กมา ทุกคนต่างจากเมื่อคุณสูญเสียแกะหรือเหรียญ เมื่อคุณสูญเสียคนไป มีคนได้รับบาดเจ็บ และหัวใจของคุณแตกสลาย คุณคิดว่าใครเจ็บปวดที่สุดในพระคัมภีร์ในปัจจุบัน มันเป็นพ่อ แล้วเมื่อคนเก็บภาษีและคนบาปดำเนินชีวิตอยู่ในบาป ใครเจ็บที่สุด ถูกต้องมันคือพระเจ้า พระเจ้าผู้ซึ่งมีจิตใจเจ็บปวดยิ่งกว่าใครๆ ทรงยอมรับคนเก็บภาษีและคนบาปที่มาหาพระเยซู และบอกให้พวกเขาชื่นชมยินดีและมีความสุขด้วยกัน เช่นเดียวกับที่พวกฟาริสีต้องการอยู่กับพระเยซู ลูกชายคนโตยังบอกด้วยว่าเขาผิดหวังกับความสนใจและความรักของบิดา อย่างไรก็ตาม พระเจ้าบอกเราทั้งพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ให้เปิดใจของเราอีกครั้ง ให้ยอมรับและชื่นชมยินดีด้วยกัน